ช่วงนี้พบกับหนุ่มน้อย ที่มาพร้อมกับกำลังใจที่สำคัญ นั่นก็คือครอบครัวค่ะกำลังใจดีแบบนี้ แล้วจะทำได้ดีขนาดไหน ไปชมหนุ่มน้อยคนนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหนี่เป็นครอบครัวชุดยีนเลยนะนี่แสดงว่าชอบเหมือนกันเลยใช่ไหม น้องอะไรลูก
น้องลีโอครับ
น้องลีโอมาจากจังหวัด
กรุงเทพมหานครครับ
อ๋อคุณแม่คุณพ่อ เคยมายังลูก
เคยมาแล้วครับ
เหรอสูงขึ้นไหมเนี่ย
ก็
เหรอหรือเท่าเดิม
ก็
นิดหน่อยนะ
ไม่กี่เซนฮะ
เออเออก็ยังดียังสูงขึ้นนะวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ้าวกำลังใจจากพ่อและแม่เชิญครับคุณพ่อคุณแม่
ทำให้ดีที่สุด นะลูกนะ
ครับผม
สู้
อ่าสู้ๆนะวันนี้ทำให้เต็มที่ แก้ตัว
แก้ตัว
เอาละได้พรแล้วลุยมาลีโอ เชิญครับลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อ ผมชื่อเด็กชายอาทิตย์โสดา ชื่อเล่นว่าน้องลีโอ อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ลีโอเคยมาหรือเปล่าลูก
เคยมาซีซั่นแรกครับ
วันนี้ผมอยากมาแก้ตัวครับ หลังจากที่ออกรายการไปก็ ไปประกวดตามเวทีต่างๆได้รางวัลกลับมาบ้างไม่ได้บ้างครับก็เอาเงินไปให้แม่ เอ่อให้แม่ใช้แบบใช้หนี้อย่างเช่นจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าโรงเรียนอย่างเงี้ย ครั้งที่แล้วผมร้องเพลงหนุ่มทุ่งกระโจมทองของคุณอาเสรีครับครั้งนี้ผมมาร้องเพลงร้องเพลงเพื่อแม่ของคุณอาเสรีเหมือนกันครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายคล้ายชีวิตผมครับคือ เอ่ออย่างเนื้อเพลงนะคือร้องเพลงช่วยแม่แล้วผมก็ร้องเพลงช่วยแม่หาเงินช่วยแม่อีกส่วนหนึ่ง
จากถิ่นสุพรรณบ้านนอกเพื่อนมันบอกว่าบางกอกนั้นมีสวรรค์ ฉันจึงอุตส่าห์หอบผ้าลาสาวสุพรรณมาถึงกรุงเทพเหมือนกันนอนปั๊มน้ำมัน กาหอย เสียงโชคชะตาช่วยแม่ แม่ฉันแก่สาม เป็นหนี้ตั้งสี่สิบร้อยหางานก็ยากลำบากมันหาเพชรพลอยนอนล้วงกระเป๋าสำรอยฉันน้ำตาปรอยน้อยใจตัวเอง จนปัญญาจะหันหา ใคร อาศัยวัดนอนเรื่อยไปฉันต้องร้องไห้เพราะใจวังเวง ชะตาเวียนวนได้เดินบนถนนนักเพลงขับกล่อม บรรเลงเลิกคว้าเคว้งเสียที
มาเที่ยวนี้ ดีขึ้นนะลูกนะลงตัวมากขึ้นหนูเอาคำแนะนำจากครู จากพวกเราไปแล้วก็ไปปรับแล้วก็กลับมาเหมือนมาส่งการบ้านนะลูกวันนี้ วันนี้มีขีดเครื่องหมายถูกหลายข้อเลยลูกแต่ก็ยังต้องต้องฝึกฝนต่อนะลูกนะ นะครับเรียนรู้ไปเพราะว่า ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆวันนี้ดีแล้วสำหรับความรู้สึกของพี่สุสู้ต่อไปนะ ค่ะ
อันนี้ถ้าเป็นการส่งการบ้าน ครูให้ผ่านนะครับ ตั้งแต่การออกเสียง ที่ชอบมากก็คือความพอดีกับจังหวะนี้ลูกไม่รีบเกินไปไม่ช้าเกินไปแล้วก็อารมณ์เพลงมันก็เลยมาดีเลย เก่งครับ
พอดีน้องช่วงนี้เสียงแตกนะ
อืมช่วงเปลี่ยนนะเออ คุมไว้ก่อนนะ
ก่อนอื่นต้องขอบใจลีโอด้วยนะที่เชื่อพวกเรา และไปปรับ เอามาใช้ในครั้งที่สองที่หนูมา วันนี้ลีโอร้องเพลง เพราะมากสำหรับวันนี้ผ่านครับ
ผ่านแล้ว
ผ่านครับ งงเง
โอ้ยดีใจ
เขาทรงเขาได้ดีนะเหมือนศิลปินเลยนะ
เหมือนเหมือนเราฟังนักร้องจริง
ความตั้งใจและความมุ่งมั่นของน้องลีโอจะต้องส่งผลให้น้องลีโอทำตามความฝันได้สำเร็จอย่างแน่นอนสักวันอาจจะมีเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งชื่อลีโอก็ได้นะคะ